อ่า
อ่าแบบคุณสำราญไปเลย
ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ่ายแล้วใช่ไหม ถ่ายรูปพี่อันนั้นถ่ายรูป เหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถ่ายไม่เป็นอะใช้กล้องไม่เป็น จริง กดดีไม่ปอน
เฮ้ย
ปอนน้ำปอนน้ำ อ่ะ อันนี้ปิดไว้ดีกว่าเพราะว่าถ่ายไม่เป็นจับกล้อง
อ่
อย่างงัดอย่างงัด
ไม่เป็นเลย
า
มากนะ ระวังปากฉีก
อ่า
นี่เลยที่ที่เขาเรียกว่าจานล่ะแผ่เป็นจานมาเลยอ่ะ
ได้เลย อันนี้ไม่ใช่จานนี่หม้อแล้ว
ผมเอาคันนี้ลงนะ
ฮะ
เอาคันลงนะ
อ่ะจัดเลย
อุ้ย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 
เอาลงเลยเอาเอาลงเลย
อุ้ย
เออ
อ่าดูดูมันดูมันดูมันนะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยวิ่งหน่อยแหมอยากให้มันกินคันนี้ตั้งนานแล้ว
นี่แหละสมใจแล้ว
เทสทันเทสทัน กดดีไหมครับ
ยอดครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เริ่มปวด
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เริ่มปวดหลังแล้ว
เราจะขอมาดีกว่ามั้ง
บอกแล้วปลามันกินอยู่แล้ว มันรู้ว่ามากับผม
เราจะขอ
มันรู้ว่ามาคอฟ Fishingboy
เราจะขอ
ไอชุดที่แล้วก็แต่สากเนี่ยนะพี่
เตรียมตะขอนะ
ชุดเราเนี่ยเอากระเบนอย่างเดียวเลยเหรอ
ออกออกไม่ได้
โอ้
พี่เอาตะขอให้หน่อย
มันรู้
ปั๊มนิดๆครับปั๊มนิดๆอ่า
ผมมารอดแต่สาก อาทิตย์ที่แล้ว
มันรู้ว่ามากับผมมาโถ
กระเบนนี่กระเบนเนี่ยตัดสายทิ้งเลย
กระเบนกระเบนนี่มันของตายเลยฮะ
ยังไม่เจอช่อนเนาะ
คัน
เดี๋ยวออกหมายนอกก็ได้นี่จับไหม
ยอดครับ
แล้วใคร ใครจะเกี่ยวครับ อุ้ย
หล่อนแล้วครับ หล่อนแล้ว
อีเกี่ยวไปนะ
เฮ้ยหลังงัดมาก เดี๋ยวฉีก
ว้าวลูก
หล่อนแล้ว
ตรงคันคันโอเค
มาร่อนมาร่อนมาถ่ายไปให้
โอ้ยหลังล้าว ยังไงหลังไม่ได้เลย
เฮ้ยมาแล้วนี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วไม่
เดี๋ยวเท่าไหร่
โอ้โห มันขวางน้ำมานี่ ไม่เท่าไหร่ โอเค ระวังหางมันระวังหางมัน ระวังหางมันสะบัด
ระวังเงี้ยง ระวังเงี้ยง
มาแล้ว
ต้องให้เจ้าตัวเอาเปิดแล้ว
เอาขึ้นไปแล้วก็ เอาครีมมาก่อน เอาครีมมา
อีกนี่กะ
ครีมมาครีมมา ระวังหาง
พี่ปอนเอาไปแล้ว ระวังระวังหางหางระบมมันร้องทั้งคืนอ่ะ
ไม่จะระมันจะไม่ระบมอย่างเดียวอะดิ
เดี๋ยวจับปลายหางก่อนนะ แล้วก็หักเงี้ยง
ทีมอยู่นี่ครับผม กดกดจากครับกดจากไอ้นี่เลยฮะ
กล่องพอกล่องเอาขึ้นฝั่งโน้นก่อนเอาขึ้นฝั่งโน้นก่อนเอาขึ้นฝั่งนี้
หนึ่งฝากถ่ายที
ลากไปทางนู้นก่อน
ลากอ้อมไปอ้อมไปนู้นเลย
ลาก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 
ลากไปทางนู้น อืม แล้วก็ไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วก็หักเงี้ยง
เรียก
ผมครับ
พี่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 นั่นไง
ไงครับ